สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะขอต้อนรับสู่ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันกับกรุณาชาเจริญค่ะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ประทานสติปัญญาและความเข้าใจในความล้ำลึกของพระองค์ ในพระชนะของพระองค์อธิษฐานในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะพี่น้องคะวันนี้เราจะมาต่อจากเมื่อวานนี้นะคะพระชนะของพระเจ้าใน2พงศ์กษัตริย์บทที่20นะคะข้อที่3ถึงข้อที่7ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงระลึกว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์ ของพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และด้วยความเต็มใจและได้ทำสิ่งดีในสายพระเนตรของพระองค์ แล้วเฮเซคียาทรงกันแสงมาก และก่อนที่อิสยาห์จะออกไปถึงลานกลางพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงท่านว่าจงกลับไปบอกเฮเซคียาผู้นำประชากรของเราว่าพระยาเวห์พระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้วเราได้เห็นน้ำตาของเจ้าแล้วดูสิเราจะรักษาเจ้าในวันที่3เจ้าจะขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์และเราจะเพิ่มชีวิตของเจ้าอีก15ปี เราจะช่วยกู้เจ้าและเมืองนี้จากมือของพระราชาแห่งอัสซีเรีย และจะป้องกันเมืองนี้ไว้เพื่อเห็นแก่เราเอง และเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา และอิสยาห์บอกว่า พวกท่านจงเอาขนม มะเดื่อมาอันหนึ่ง พวกเขาก็เอามาวางไว้บนพระยอดนั้น แล้วเฮเซคียาก็ทรงหายเป็นปกติ ค่ะพี่น้องคะพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะคะก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่เราได้อ่านไปแล้วข้อ1ถึงข้อ3วันนี้เราต่ออีกครั้งหนึ่งในข้อ3จนถึงข้อที่7นะคะ กษัตริย์เฮเซคียาป่วยหนักนะคะ จนจะตายแล้วนะ แล้วพระเจ้าก็มาบอกเฮเซคียาว่า เอาละเจ้านะป่วยจะตายแล้วแล้วเจ้าก็จะตายด้วยจะไม่มีชีวิต ไม่ฟื้นคืนขึ้นมาอีก เฮเซคียาก็อธิษฐานร้องไห้คร่ำครวญมากมายนะคะบอกว่าตนเองได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มามากมายนะคะก็อธิษฐานอย่างหนักกับพระเจ้า พี่น้องคะพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ได้ย้ำเตือนหรือว่าสอนและให้แง่คิดอะไรกับพวกเราบ้าง วันนี้เมื่อกรุณาได้อ่านวันนี้นะคะพระวจนะตอนนี้ก็ทำให้นึกถึงเหตุการณ์หนึ่ง พี่น้องจำได้ไหมคะ เหตุการณ์ ของกษัตริย์ดาวิดค่ะ เราได้เฝ้าเดี่ยวในเรื่องนี้ไปแล้ว มีบางอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็คือว่า ทั้งสองพระองค์นั้น พระเจ้ามาบอกเขาผู้รับใช้พระเจ้ามาบอกเขาว่า กษัตริย์ดาวิดลูกที่เกิดมานั้นของเธอนั้นจะต้องตายนะคะส่วนกษัตริย์เฮเซคียาพระเจ้าคนของพระเจ้าก็มาบอกกษัตริย์ เฮเซคียาค่ะว่า เดี๋ยวเธอ จะป่วยแล้วก็จะตาย และสิ่งที่เหมือนกันในประเด็นที่สองก็คือว่า ทั้งสองพระองค์นั้นอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างมาก ทูลขอพระเจ้า ทั้งสองพระองค์ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างพี่น้องเห็นความแตกต่างไหมคะ ใช่แล้วค่ะ กษัตริย์ดาวิดอธิษฐานมากมายทูลขอ แต่ว่า คำตอบก็คือ no เขาจะต้องสูญเสีย ลูกชาย แต่ส่วนเฮเซคียานั้น พระเจ้า say yes นะคะหลังจากที่อธิษฐานแล้วพระเจ้าได้ต่ออายุของเฮเซคียาออกไปอีก15ปีค่ะพี่น้องค่ะ ฮาเลลูยา สิ่งนี้สอนอะไรกับเราคะ นี่ขนาดว่าพระเจ้ามาบอกแล้วนะว่าคำตอบจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่ด้วยคำอธิษฐานก็สามารถเปลี่ยน คำตอบได้ พี่น้องเป็นที่หนุนใจของเราค่ะว่า อธิษฐาน วิงวอนจนถึงที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่า พระเจ้าอาจจะทรงเมตตา ให้ในสิ่งที่เราขอ และนี่คือพลังแห่งคำอธิษฐาน พี่น้องคะมีสิ่งใดเหตุการณ์ใดในชีวิตของเราไหมที่เรารู้สึกว่า เรากำลังจะสิ้นหวังละ เรากำลังจะ หมดกำลังละเราคิดว่าจะไม่ไหวแล้ว พี่น้องอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าค่ะสิ่งที่เราไม่คาดคิดสิ่งที่เรานึกไม่ถึงใครจะรู้ว่าพระเจ้าจะประทานคำตอบให้กับเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นที่หนุนใจเรา พระองค์เจ้าข้าขอให้เราเองนั้นเชื่อในพลังแห่งคำอธิษฐาน และให้เรานั้น ที่จะ อธิษฐาน อย่างใจจดใจจ่อ เพราะเราไม่รู้ว่าคำตอบนั้น จะมาถึงเราอย่างไร พระองค์เจ้าค่ะ ขอให้เราเองนั้นที่จะยังคงสัตย์ซื่อ ให้เราจะยังคงวิงวอนต่อพระองค์จนกว่าคำตอบนั้นจะมาถึง และเราจะขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าสิ่งนั้น จะเป็นอย่างไรก็ตาม เราขอฝากเราทุกคนไว้กับพระองค์ในวันนี้ ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะพี่น้องค่ะ ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าและอธิษฐานต่อไปค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ